สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ KranGamerTV ตอนนี้อยู่ในเกมของ Minecraft นั่นเอง ก็ตอนนี้นะฮะเหนือเมื่อวานมาให้ที่จะทำ เอ่อ ยังไงอะ ทำสนาม PVP ให้ไปแข่งกัน ตอนโคตรขี้เกียจเลย ทำตรงนี้แม่งเลยไอ้เชิญ ตอนแรกทำมาแล้วคลิปหนึ่งเตดันเฟลตอนครั้งแรกเลย เออเออเก็บตรงนี้ครับเก็บตรงนี้ อันนี้เอาให้หมดอันนี้เอาให้หมด ตรงนี้จะเป็นห้องนะ อืม อืมตรงนี้เป็นห้อง อ่าทำโปรก่อนทำโปรไฟล์ก่อน ตอนนี้ทำอะไรต้องทำโปรไฟล์ก่อน เป็นห้อง โอเค นี่คือการขี้เกียจของคนนะ เนาะ ขี้เกียจถึงขั้นขนาดนี้เลย อุ๊ยอะไรแหลมเปรี้ยวอุ๊ยเปรี้ยวค่ะสิไม่ใช่ อะไร ซี วิกอะไรไม่ใช่ อุ้ยอะไรแหลมเปรี้ยว นี้ สองบล็อก เออขึ้นมาบล็อกหนึ่ง อืม โอ้ยต้องเงียบแล้วเนี่ยคลิปเนี้ยอยากจะทำอย่างนี้มากเลย เอาเลย นานๆไปที เอ้ย ขี้เกียจทำอะไรเนี่ย นะไหนๆก็ไหนๆก็ความสนุกละ ยี พี พี เอ ก็ เค้กยังทำเองเลย น้ำภาษาอะไรอย่างเรานี่จะทำเองไม่ได้ง้อเป็นไง ไม่อยากพอ เขาเรียกพูดเฉยๆ ตุ้ย อุ้ย แหลมเปรี้ยว ค่ะสึกอุ้ยไม่ใช่ นะ นี่คือคนที่อยากพอนะ จะบอกไว้ให้ ก็ลูกขี้เกียจนี่แหละ ไปเขียนตัดบ้องไม้ตำบ้องมุ้งอะไรเนี่ย มึงได้ใจนี่นุ แต่บ้องมงตัดบ้องไม่นะ มันไม่ดีเลย เอออาจจะมีเสียงแทรกอะไรนิดหน่อยด้วยนะ ตอนนี้ก็ห้าแล้ว อ่าอย่างนี้ อันนี้อ๋อไม่ใช่ เรื่องไปข้างหลังข้างล่าง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่างนี้ อย่างนี้ กด คุยอะไรเหลียงเกี้ยว ตอนแรกผมว่ากะจะจะไม่ไม่ทำคลิปแล้ว ไปไปมามาทำคลิปดีกว่า เพราะว่าผมพูดคนเดียวว่าเอาดิเดี๋ยวทำคลิปให้ดูเลย เราสร้างเองไม่ได้ไปโหลดมา ไม่ไหนก็พูดว่าสร้างเองอะอยากโหลดมา ขี้เกียจอะ ขี้เกียจอะมึงเข้าใจไหมว่าขี้เกียจอะ คุณเข้าใจคนขี้เกียจไหม คุณผู้ชมครับคุณเข้าใจอารมณ์คนขี้เกียจไหมคะ เราขี้เกียจ มาก เนี่ยผมโคตรขี้เกียจเลย ดีดีดี ขี้เกียจทำเนี่ย พวกขี้เกียจได้ ซึ่งมีเวลาห้าวันในการทำงาน จริงๆว่าพระเหนือเขาจะเอา iPad ไปเฉพาะวันเสาร์ อ่า โอ้ยเหนือจะเพี้ยน iPad ใช้พรุ่งนี้ไม่ดีวันเสาร์วันเสาร์ อืม อึดเลย ไม่ได้โหลด ยังแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ดูจากใครด้วยเอาสิ คิดเองอย่างล้วน แต่เรื่องห้องนี่ พี่กิจจะบอกให้ ไม่ใช่ห้องแบบนี้นะที่กิจที่นี่ ห้องจีกริดเขาเนี่ยมันจะเป็น เป็นเหล็กอะมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยอืม มันเป็น อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมองนี่ด้วยมองนี่ อีอยู่ไหนวะ อีเหนื่อยวะ หาไม่เจอเลย อ่ะ อย่างนี้ เออ แต่งเองแบบล้วนๆล้วนๆเลย เพิ่งแต่งอย่างเงี้ยเพิ่งแต่งสดๆร้อนๆเลยอะ ก๊อปปี้มาไว้อร่อย ไอ้ไว้อร่อยพ่อไว้อะไร อืมหาไม่เจอแยะ อืมอืมตรงนี้จะมีเพราะว่าไม่น่ามี อืมไม่มีไม่มีไม่มี อยู่ในว่าส่องต้นไม้ รีบไงมันรีบ เดี๋ยว เอาก่อน อืม เดี๋ยวใส่ของทีหลัง วีอะไรเหลมเปรี้ยว ป้องกันการหนีอ่ะ เฮ้ยเหี้ยมันเป็นโซลาร์เซลล์ ไม่ไม่ใช่ เป็นเครื่องที่จะให้รู้รู้ว่าเราจะทำตอนเช้าหรือตอนเย็นดี นะ นี้ นี้ อ่ะ ขอเงียบบางช่วงอาจจะเงียบนะ เพราะว่าเราต้องใช้สมาธิในการสร้างมากเลย คือถ้าพูด ไปด้วยตอนสร้างเนี่ยยกเว้นจะมีเพื่อนนะ เออ เวลามีเพื่อนตอนสร้างนี่ บอกเลยนะแบบว่าพูดกันอย่างเมามัน อือจริง จริง เวลาอยู่กับเพื่อนนี่จะบอกเลยนะว่าพูดกันอย่างเมามัน โอเคแล้วเป็นห้องประตู อือถึงห้อง โอเคตรงนี้ก็เป็นนี้ อืม โอ้คลิปนี้นานแน่นอนเลย ต้องดูเวลาด้วยนะเดี๋ยวเวลาเกิน เวลาเกินลงโคตรนานเลยฮะ คลิปสิบห้านาทีนี่กว่าจะลงเสร็จต้องสองวัน อืม รู้สึกฟิลด้วยนะ นี่ มันก็ยังไม่มีขึ้นอยู่ใน YouTube อะ คลิปสิบห้านาทีเราไปด้วย อ่าตรงไหนเป็นห้องดี ฝั่งนี้เป็นห้องอันนี้โกะ นี่ไม่โหลดนะฮะไม่โหลดนะ จะบอกเลยฮะว่าไม่โหลดนะ ไม่โหลดไม่โหลด เพดูดูดูได้ดูดูดู เฮ้น้องเพลง ทุย ตูมตามตูม นี่นี่คุณผู้ชมอ่ะอ่าไว้ให้คุณผู้ชมดู เป็นยังไงในสนามประลอง pvp pvp เอ่อ นี่ ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย กี่ช่องวะ ห้าโอเคห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ตรงนี้มา ห้าโอเค เฮ้ยจะมืดแล้วอย่าเพิ่งมืดสิ มืดแล้วมองอะไรไม่เห็นเลย บัดไหนเฮีย อุ้ยอะไรแหลมเปรี้ยวอุ้ยกระเจียวขาดตึกทุย กูก็ติดคำนี้มาตั้งแต่ ไหนตอนไหน อืม อืม ทุบประตูเหล็กทิ้งเลยแหละ อึ๊บอืม โอเค โอ้ยยุงเข้าหู ยุงเต็มบ้านเต็มเรือนนะ เฮ้ย ดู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 มันดำ ทำไมถึงทำกับฉันได้มัวมาก คือไอ้นั่นน่ะสวยแต่นี่ไม่สวยเลย คือ เซิร์ฟเนี้ยบอกเลยว่ามั่วมาก เพราะ พี วี พี แหลกอย่างเดียว เอาไปเลยไหนวะ มันก็เบื่อเลย อืม ไม่สามารถมีไม่สามไม่มีใครสามารถออกไปจากที่นี่ได้เออ เออ คือ pvp เนี่ยมันจะมีหลายคนมากเลยนะเพื่อนผมเนี่ย pvp บางช่อง คนมากก็เลยทำเป็นห้องอย่างนี้แม่งเลยนะ ขี้เกียจ อุ้ย อะไร อุ้ยสงสัยไม้จะแตกว่ะ ใช่ป่าวะ ไม้แตกนั่นไง ดีนะกล่องไม่แตกอะ ไม้ดันแตก ตกแตกไม่อือ นี่มีล็อกกันไว้ เผื่อมันออก นั่นกระจกแตกกับไอ้นี่แตก เจ้า grass อ่าไม่เข้าใจ โหรูโบเลย รูโบเลย เออ โอเคโอเค ใกล้เสร็จแล้วอีกแค่นิดนึงนะ แล้วเอาวันเนี้ยเราจะเอาแค่เสร็จแค่ฝั่งเดียว เราเสร็จแค่สิ่งเดียวแล้วก็ไปทำหลังกล้อง เออวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ